พาเพื่อนๆมาชมต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยแบบอืมสวยค่ะเพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้ประดับนะคะ ต้นกล้วยแบบ คือเป็นไม้ประดับที่สวยงามมากค่ะ นี่กล้วยน้ำว้าธรรมดานะคะ อืม สวยมากค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็มี นี่ค่ะ ต้นกล้วย สวยไหมคะ ยังใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆลมเย็นเย็นค่ะ โอ้ ถอยไปอีกนิดค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นวิวนะคะ สูดอากาศเข้าไปลึกๆค่ะ สวยค่ะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ค่ะเพื่อนๆ โอ้ หญ้าเขียวๆค่ะ เพจธรรมชาติดอกไม้และอาหารนะคะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะหญ้าสวยมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกล้วยค่ะเพื่อนๆ กล้วยที่ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นคล้ายๆกล้วยหอม อันนี้ชมกล้วยสวยๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นไม้ประดับนะคะเพื่อนๆ นี่ดูต้นเขาค่ะ อืม อืม ทีนี้เราจะมาดู กล้วยที่เป็น อุ้ย อันนี้ใบบัวบกค่ะ เห็นไหมคะ เต็มเลย เขาขึ้นเองนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะเต็มเลยค่ะ เต็มผืน เต็ม นั่นเลยค่ะ ก็ขึ้นเป็น แทรกกับหญ้านะคะ นี่ นี่เพื่อนๆ ต้นกล้วยอะไรคะ เตี้ยๆเองค่ะ น่ารักค่ะ นี่ น่ารักนะคะเนี่ย เป็นดูหวีเขาค่ะ อาจจะเป็นกล้วยหอมพันธุ์เล็กๆนะคะ พันธุ์เตี้ย พันธุ์ โอ้เพื่อนๆค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่ น่ารักจริงๆนะคะเนี่ย โอ้ย นี่นี่นี่เกลือหนึ่งค่ะ ออกเกลือแล้วค่ะ ว้าว อืม น่ารักค่ะ สวยนะคะ น่ารักไหมคะ วันนี้พามาเที่ยวชมกล้วยนะคะเพื่อนๆ โอ้ยลมเย็นมากค่ะ โอ้สวยจริงๆนะคะเนี่ย ดูสนามหญ้าค่ะสวยมาก อืม เป็นกล้วยหอมนะคะ พันธุ์ น่าจะเป็นหอมเขียวพันธุ์เล็กค่ะ พันธุ์เตี้ยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ